จุดนั้นแล้วป่านนี้นะ อ่านักเรียนดู ควบคุมตัวแปรคือขวดชนิดเดียวกันคือขวดเพชร อ่าตอนนี้เด็กคนนี้หนูจับจับอันนี้ไว้นะหนูจับตรงนี้หนูต้องลงมาค่ะ
ร้อนนะลูกระวังนะร้อนนะ
จับจับตรงนี้จับข้างล่างตรงนี้จับตรงนี้โอเคตรงนี้ โอ้ยเทียนพร้อมยังอยู่นี่
นี่ไง
ธูปอ่านักเรียนดูนะ
เอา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 นี้ออกมาฝั่งนี้เพราะว่ารูอยู่ฝั่งนี้
อ่าเตรียมเลยนอม อ่าหนูหนูกดลงไป อ่าครูกดตรงนี้เอาจุดจุดเลย อ่านักเรียนสังเกตนะธูปธูปจะจะพุ่งจากขวดไหนไปหาไหนนะ สังเกตนะนี่น้ำเย็นนี่เป็นน้ำอุ่นธูปธูปจะจะพุ่งจากน้ำไหนไปน้ำไหนอะไรเห็นแล้วนี่แล้วเร็ว ใครเห็นชัดไหมน้อง
เห็นชัดค่ะ
อ่าน้ำเย็นเป็นอะไรน้ำอะไรน้ำร้อนเห็นไหมนี่ควันน้ำในในกล้องเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ เห็นควันค่ะ
อ่า มาสรุปแล้วลมพัดจากอุณหภูมิไหนไปไหนต่ออุณหภูมิต่ำไปสูงน้ำเย็นไปน้ำอะไรน้ำร้อน โอ้เมื่อกี้ลืมจับเวลา แต่นักเรียนเราทดลองเมื่อกี้ปั๊บนักเรียนเห็นการทดลองเร็วไหม เร็วตอนนี้เราอยากรู้ว่าระยะทาง
เร็ว